ก็เริ่มเห็นแล้วว่ากัญชานั้นมีประโยชน์มากกว่าโทษ หลังจากรายงานการศึกษาที่เผยแพร่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับไม่พบ หลักฐานชัดเจนว่าการใช้กัญชาที่ประชาชนที่ใช้ในสหรัฐอเมริกานั้นทำให้เป็นสารพิษแล้วก็เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะสถานการณ์การต่างประเทศน่าจับตามองโดยเฉพาะในเรื่องความขัดแย้งของมหาอำนาจกำลังบานปลาย เริ่มต้นประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องมียี่ห้อไหนบ้างฮะที่ปลอดภัยก็ปรากฏว่าเอสตราเซเนกาก็ยอมรับครั้งแรก วัคซีนก่อผลข้างเคียงบางครั้งก็อาจจะถึงเสียชีวิต สำนักข่าว Independent ของอังกฤษฮะรายงานว่าบริษัทยายักษ์ใหญ่ฮะเอสตราเซเนกาออกมายอมรับได้ว่าวัคซีนป้องกันโควิดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในชื่อ โควิซิลนะครับสามารถก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่พบได้ยากรวมถึงลิ่มเลือดนะครับและสภาวะ เกล็ด เลือดต่ำอ้างอิงจากเอกสารของศาลที่ RT News นะครับระบุ ถึงขั้นว่าผลข้างเคียงดังกล่าวบางกรณีอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวในขณะที่ม็อบขับไล่ แล้วก็มีการล่าทูตของเยอรมนีในเวสต์แบงก์นะครับโมโหมอบอาวุธให้อิสราเอลเข่นฆ่าผู้คนในฉนวนกาซา เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำ องค์การบริหารปาเลสไตน์ถูกไล่ล่าโดยฝูงม็อบผู้โกรธกริ้ว และต้องหลบหนีไปขึ้นรถระหว่าง เดินทางเยือนมหาวิทยาลัย บิจิสนะครับในเวสต์แบงก์ขณะที่สื่อมวลชนบาง รายนะครับรายงานว่าผู้แทนทูตรายนี้ตกเป็นเป้าหมายประท้วงสืบเนื่องมาจากการที่ประเทศของเขาสนับสนุนอิสราเอลทำสงครามกับฮามาสซึ่งสังหารผู้คนไปแล้วหลายหมื่นคนเลยทีเดียวในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ผู้ เปิดเผยนะครับลำดับ พันธุกรรมโควิด -19 คนแรกถูกไล่ออกจากห้องแลบของจีน นักวิทยาศาสตร์จีนผู้เปิดเผยลำดับพันธุกรรมของโควิด -19 ให้โลกรู้เป็นคนแรกเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 โดยไม่ได้ขออนุญาตจากรัฐบาลจีนถูกห้ามไม่ให้เข้าทำงานที่ห้องแลบในจีนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จางหยงเจินนะครับได้โพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ว่าเขาและลูกทีมถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปในห้องปฏิบัติการการเคลื่อนไหวที่สะท้อนว่าจีนกำลังเพ่งเล็งการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องโควิด -19 นั้นเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่เกาหลีใต้ก็เปิดทำการเจรจาขอร่วมมือกับกลุ่มพันธมิตรออกัส เกาหลีใต้นะครับ เปิดเจรจากับรัฐบาลของอังกฤษและออสเตรเลียนะครับขอความร่วมมือบางส่วนกับกลุ่มพันธมิตรความมั่นคงออกัสเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่กลุ่มออกมาประกาศว่ากำลังพิจารณาดึงญี่ปุ่นเข้ามาทำการร่วมกันนะครับในขณะที่บอยคอตทำพิษ KFC นะครับ ทุนหายกำไรหดปิดตัวกว่า100 สาขาในมาเลเซีย KFC ประกาศปิดสาขากว่า 100 แห่งในมาเลเซียโดยอ้างถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทายขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่า เครือร้านไก่ทอดเจ้าดังทนกระแสบอยคอตชาวมุสลิมไม่ไหวต้องปิดตัวหลังจากถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับอิสราเอลที่ทำสงครามเข่นฆ่าปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับในขณะที่ถนนไฮเวย์ในจีนเกิดการถล่ม นะครับพื้นถนนคอนกรีตหลุด เปิดเป็นช่องรูโบชัดนะครับรถ ระเนระนาดนะครับสุดสยองในมณฑลกวางตุ้งดับไป19ราย สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าว AP รายงานว่าถนนไฮเวย์จีนในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนเกิดถล่มอย่างไม่คาดฝันในช่วงเช้ามืด นะครับพื้นถนนคอนกรีตหลุดตกลงมาด้านล่างเป็นช่องขนาดใหญ่ยาวเกือบ18เมตร ไม่ไกลออกไปด้านล่างเห็นรถยนต์จำนวนหนึ่งระเนระนาดนะครับอยู่บนพื้นมีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า19ราย นะครับอังกฤษก็เริ่มเนรเทศ เข้าเมืองผิดกฎหมายจับขึ้นเครื่องพร้อมเงินสด 3,000 ปอนด์ไปรวันดานะครับหลังรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะรับ เสียงเครียดนะครับผู้อพยพนับพันหายตัวลึกลับในลอนดอน สำนักข่าว AFP กับเอเจนซี่รายงานรัฐบาลของอังกฤษเริ่มต้นส่งผู้อพยพผิดกฎหมายขึ้นเครื่องในกรุง คิตารีตามกฎหมายการเนรเทศผู้อพยพไปยังรวันดาที่อื้อฉาวนะครับของนายกรัฐมนตรีริชีซูเน็กหลังจากเช้าหนักมีรายงานต่อมาผู้อพยพเตรียมเนรเทศนะครับเข้าร่วมหลายพันนะครับล่องหนไปยังกรุงลอนดอน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องหญิงจีนลักพาตัวเด็กวัย 11 ปีนะครับอ้างจะเอาไปเลี้ยงเป็น เจ้าสาวนะครับที่สมบูรณ์แบบของผู้ชาย ผู้หญิงรายหนึ่งถูกศาลพิพากษาจำคุกฐานลักพาตัวเด็กหญิงวัย 11 ปีนะครับโดยเจ้าตัวอ้างว่าเอาไปเลี้ยงและอบรมบ่มนิสัยเพื่อให้โตมาเป็นเจ้าสาวที่สมบูรณ์แบบสำหรับลูกสาววัย 27 ปี หญิงแซ่หยางบังเอิญได้พบเด็กคนหนึ่งนะครับเมื่อ 13 กุมภาพันธ์ปี 2023 ระหว่างเดินทางไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองลิวฝ่ายสุยมณฑลกุ้ยโจว นะครับจากนั้นก็เกิดความคิดจะเอาเด็กไปเลี้ยงเพื่อเติบโตมาเป็นภรรยาที่ดีสำหรับผู้ชาย ซึ่งเธออายุแก่กว่าเกือบ 20 ปีเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ ทหารอเมริกันก็เดินหน้านะครับสร้างท่าเรือลอยน้ำ บรรเทานะครับทุกข์ในฉนวนกาซามูลค่ากว่า200ขอไปฮะ320 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนทันยาฮูกล้าวนะฮะราฟาเต็มสูบนะฮะจะบุกราฟาอย่างเต็มสูบไม่สนดีลปล่อยตัวประกัน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากองบัญชาการของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยภาพล่าสุดในความคืบหน้านะครับสะพานลอยน้ำนอกชายฝั่งกาซาที่มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาทุกข์ เตรียมเปิดให้ได้ใช้ในทันทีในสัปดาห์หน้า เพนตากอนเปิดราคาค่าก่อสร้างทั้งหมด320 ล้านดอลลาร์สหรัฐนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยืนยันว่า จะเดิน หน้าส่งกำลังบุกฉนวนกาซาเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาสไม่สนใจจะมีการวางข้อตกลงอื่นใดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวประกัน ในขณะที่ตีกันอุตลุดเลยนะครับ ฝ่ายต่อต้านลุยนะนักศึกษากลุ่มประท้วงที่ UCLA นะครับขณะที่ตำรวจนิวยอร์กบุกสลายม็อบ ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เกิดการปะทะอุตลุดนะครับที่มหาวิทยาลัย แคลิฟอร์เนีย วิทยาเขตลอสแองเจลิส UCLA เมื่อกลุ่มต่อต้านประท้วงบุกเข้าไปลุยตั้งแคมป์ชุมนุมผู้ประท้วงต่อต้านสงครามในฉนวนกาซามีการชกต่อยผลักกันไปมา รวมทั้งเตะและใช้ไม้ฟาดกันนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตำรวจนิวยอร์กบุกสลายการชุมนุมบุกยึดอาคารในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับและจับกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านสงครามกาซาหลายสิบคนซึ่งทำให้มหาวิทยาลัยชื่อดังเก่าแก่แห่งนี้กลายเป็นอัมพาตขณะเดียวกันก็สร้างแรงบันดาลใจเกิดการประท้วงทำนองเดียวกันขึ้นมาตามสถาบัน อุดมศึกษาทั่วสหรัฐอเมริกานะครับสายควันก็เตรียมเฮ นะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ ชงแก้ นโยบายนะครับปรับหมวดกัญชาเป็นสารเสพติด ความเสี่ยงต่ำ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าคณะบริหารของโจไบเดนปรับการจัดการประเภทกัญชาให้ถือว่าเป็นสารเสพติดที่อันตรายน้อยลงระดับเดียวกับ ยาเค และยาแก้ปวดที่มี โคเดอีนซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่นำไปสู่นโยบายสอดรับกับความเห็นของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยโพลนะครับเมื่อเร็วนี้พบว่าชาวอเมริกันร้อยละ 88 ควรให้อนุญาตใช้กัญชาทางการแพทย์ และทันทนาการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในเชิงปรากฏการณ์ฮะสงครามในฉนวนกาซายังคงเป็นประเด็นสำคัญฮะสหรัฐอเมริกายังคงสนับสนุนอิสราเอลนะครับขัดขวางการที่จะเนทันยาฮูจะต้องขึ้นศาลโลกกรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ฆ่าชาวยิวในฉนวนกาซาไปมากกว่า 39,000 รายแล้วนะครับในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ยังคงช่วยเหลือนะครับคนในฉนวนกาซาด้วยมีการท่าสร้างนะครับสะพานเพื่อทำการช่วยเหลือหลังจากที่มีการส่งอาหารมาปรากฏว่าอาหารก็ไปตกใส่ประชาชนนะฮะเสียชีวิตนะเพราะว่าบรรทุกมาแล้วก็ปล่อยทางล่มแล้วแย่งกันนะก็ตกมาประชาชนเสียชีวิตสถานการณ์จนถึงขณะนี้เบนจามินเนทันยาฮูนะฮะก็นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลก็ไม่สนนะฮะที่จะมีการเจรจาอื่นใดที่เกิดขึ้นนะถึงแม้ว่าจะมีการปล่อยตัวประกันก็ตามจะเดินหน้ากวาดล้างนะครับอิสราเอลในฉนวนกาซาทั้งหมดในเร็ววันนี้ ประเด็นที่เกี่ยวข้องและใกล้เคียงกับประเทศไทยฮะปรากฏว่าโอซี ฮีโนฮอตซ่าโฆษกของกระทรวงสหรัฐอเมริกาบอกว่านะครับ มอริช การ์เดนรัฐมนตรียุติธรรมนะได้มีการส่งข้อเสนอ จัด ประเภทกัญชาเสียใหม่นะครับให้ทำเนียบขาวเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่โจไบเดน นะครับถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ทบทวนเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2022 ที่ผ่านมานะครับเห็นชัดเจนว่าโจไบเดนได้คะแนนเสียงมากขึ้นจากประเด็นดังกล่าวนะครับจาก ผู้คนวัยหนุ่มสาวสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งทำทุกอย่างเพื่อการเลือกตั้งที่เขาต้องเจอกับทรัมป์นะซึ่งทำการแข่งขันกันอยู่ ตั้งแต่ปีค.ศ. 1970 เป็นต้นมากัญชาถูกเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกับเฮโรอีนยาอีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ LSD ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตทางการแพทย์ รวมทั้งถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่นำไปใช้ผิดๆนะครับแต่ภายใต้ข้อเสนอใหม่กัญชาจะจัดเป็นยาเสพติดประเภท3เช่นเดียวกับยาเคนะครับและยาแก้ปวดที่มีโคเคอีนนะที่ปรากฏว่าแนวโน้มจะทำให้สารเสพติดระดับต่ำถึงปานกลางทั้งบทลงโทษความผิดไว้ในความครอบครองทางกฎหมายของรัฐบาลกลางที่จะรุนแรงน้อยกว่ามีรายงานเพิ่มเติมว่านะครับเป็นต้นตอสู่กระบวนการประเภท นะครับของกัญชาเสียใหม่ อย่างเป็นทางการต่อไปถ้าว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลายาวนานนะในการดำเนินการเพื่อเปิดทางให้สาธารณชนได้แสดงความคิดเห็น ด้านบริษัท National Cannabis นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทกัญชาก็ระบุว่าข้อเสนอของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำให้ธุรกิจกัญชาถูกต้องตามกฎหมายได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนะครับข้อลดข้อจำกัดขอสินเชื่อจากธนาคารต่างๆและรอดพ้นจากภัยคุกคามของตลาดผิดกฎหมายที่มีต่อตลาดอย่างถูกต้องตามกฎหมายและความปลอดภัยของประชาชนฮะซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็เริ่มเห็นแล้วว่ากัญชานั้นมีประโยชน์มากกว่าโทษ หลังจากรายงานการศึกษาที่เผยแพร่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับไม่พบ หลักฐานชัดเจนว่าการใช้กัญชาที่ประชาชนที่ใช้ในสหรัฐอเมริกานั้นทำให้เป็นสารพิษแล้วก็เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับนั่นหมายความว่าประเทศไทยก็ทำมาก่อนและสหรัฐอเมริกาก็กำลังทำตามนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วหล้า เปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ทวยราษฎร์ชื่นใจ ไพร่ฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่ 10 องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์ เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์ เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ